ครับผมก็สวัสดีอีกครั้งนะครับกลับมาพบกับช่อง Cokey P วันนี้เราอยู่กับรถปิกอัพนะครับตัวแต่งพิเศษของ Mazda นะครับกับ Mazda BT-50 Pro ตัว Thunder ก็มีการตกแต่งภายนอกเพิ่มเติมความสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ของเขานะครับเดี๋ยวเราจะไปขับแบบ POV กันนะครับว่าจะสนุกสนานนะครับเร้าใจขนาดไหนก่อนอื่นใดนะครับมาดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนว่าอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับกระจังหน้านะครับไปแบบเร็วๆนะครับนี่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่เป็นแบบสามขีดนะโครเมียมตรงนี้นะครับจากแต่ก่อนจะเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆนะครับสีดำเงาใช่ไหมอันนี้เป็นแบบสามขีดโครเมียมตรงนี้ไฟหน้าเป็นอ่า multi reflector ฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ชิ้นกันชนกันชนล่างดีไซน์ใหม่เลยนะครับตรงนี้เป็นแบบดำด้านเลยนะสวยงามดุดันเลยดีไซน์ใหม่เขาทำหน้าตามันจะคล้ายๆแบบปากเบเบะนะครับทำให้รถดูสปอร์ตนะครับแต่คันนี้มันเป็นสีดำไงมันเลยไม่ค่อยตัดกันมากไฟตัดหมอกเป็นแบบฮาโลเจนเหมือนเดิมนะครับนี่โดยรวมจะประมาณนี้นะครับก็ดุดันขึ้นนะครับไฟหน้าใหญ่นะครับตามสไตล์ Mazda ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็น two-tone diamond cut เหมือนเดิมลวดลายเดิมเลยนะแล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างโครเมียมแล้วก็สติกเกอร์ด้านข้าง Thunder นะครับสำหรับตัวพิเศษตัวนี้แล้วก็บันไดข้างเป็นอลูมิเนียมด้านท้ายไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับยังเป็นเหมือนเดิมหมดเลยนะครับเป็น BT-50 Pro พร้อม Emblem แล้วก็กล้องมองหลังนี่ซ่อนอยู่ตรงโลโก้ตรงนี้ไฟท้ายดีไซน์เหมือนเดิมเลยนะครับก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับแต่เดี๋ยวจะพาไปขับกันว่าสนุกสนานตามสไตล์ Mazda ขนาดไหนนะครับตัวนี้เป็นตัว Double Cab สี่ประตูเราไปลองขับกันเลยดีกว่าครับผมนี่สตาร์ทแบบบิดนะไม่มี push start stop นะสตาร์ทนะครับไม่มีปุ่ม push start stop ยังเป็นกุญแจบิดอยู่ดีไซน์ต่างๆนะครับก็ตามสไตล์ Mazda เลยคือเขาพยายามจะให้รถคันนี้เป็นเหมือนรถเก๋งทั่วไปนะครับทั้งแผงแดชบอร์ดต่างๆนะครับดีไซน์แบบ Mazda เลยนะครับแต่วัสดุจะเป็นแบบพวกพลาสติกขึ้นรูปแตกต่างจากรถเก๋งทั่วไปนะครับพวก Mazda สอง Mazda สามที่เป็นหนังดีไซน์ต่างๆประมาณนี้ช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับจอทัชสกรีนมี navi มาให้ด้วยก็ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลยตามมือนะครับอาจจะไม่ smooth มากนะครับแต่ก็ไม่ได้หน่วงเท่าไหร่อ่า ถัดลงมาที่ปรับอากาศก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ มี auto ด้วยแยกฝั่งได้นะว่าด้านซ้ายจะองศาเท่านี้ ด้านขวาจะอีกองศาหนึ่ง ถัดมาตรงนี้ก็ช่องเสียบที่จุดบุหรี่ แล้วก็ที่เก็บของขนาดใหญ่นะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ตัวนี้มีให้เลือกทั้งอัตโนมัติ หก สปีด แล้วก็ manual หก สปีด นะครับผม มาตรวัดต่างๆอะไรเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ เป็นแบบเรืองแสงสีขาว แล้วก็จอตรงกลางเป็นสีส้มนะครับ แสดงพวกตำแหน่งเกียร์ trip A trip B แล้วก็ไมล์ต่างๆ ในส่วนของ ยู เอส บี ตัวนี้รองรับด้วยนะ แต่เวลาเราเสียบเราจะอยู่ข้างใต้ตรงนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะครับ ยู เอส บี ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่าจะ น่าสนใจขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมบอกเลย รถยนต์คันนี้ขับสนุกนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยตามสไตล์ Mazda เลยนะครับ มา ไป ก่อนอื่นก็คาด safety belt เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถือเป็นรถปิกอัพอีกคันที่ผมมองว่าเฮ้ย ค่อนข้างน่าสนใจนะ ด้วยมิติตัวถังที่ ใหญ่นะครับ อ รองรับการใช้งานหลากหลายเลยแหละนะครับ แม้จะเป็น double cab แต่ ท้ายด้านหลังนี่ก็ จุของได้เยอะเลยนะครับ ท้ายหลังใหญ่ นี่มาดูกัน อัตราเร่งดู เหยียบเต็มร้อย ดึงเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างดึงเลย เนี่ยผมนำให้ดู นะครับ ในส่วนของ Mazda BT-50 Pro ตัว THUNDER ตัวเนี้ยจะมาแค่ตัวเลือกเครื่องยนต์เดียวคือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร แล้วก็มีตัวเลือกเกียร์ manual หก สปีด หรือว่าอัตโนมัติ หก สปีด ตัวนี้ นะครับ ก็ตามสไตล์ Mazda เลยคือจัดต้นจัดมากนะครับ ถ้าเกิด kick down เนี่ย ในอย่างเนี้ยสมมติเลี้ยวอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเกิดผมกดเต็มอ่ะ เนี่ย ถ้ากดเต็มกว่าเนี้ยล้อฟรีเลยนะครับ แรงบิดสูงมาก นะครับ อาจจะเห็นว่าเฮ้ยแค่หนึ่งร้อยห้าสิบม้า แตกต่างจากปิกอัพในสมัยนี้ที่แบบว่าโหบางบางคันในร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ สองร้อยนะ แต่ใช้งานจริงๆอ่ะผมมองว่าคันนี้เหลือเลย แรงบิดสูงนะครับ ขับสนุก เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวพอผมทางตรงเดี๋ยวผมจะลองออกตัวดู การออกตัวดิ นี่ แรงบิดอัตราเร่งอัตราทดเกียร์ต่างๆผมมองว่าโอเคเลยนะ จี๊ดจ๊าดมากตีนต้นสูงมากนะครับ นี่ดู ในส่วนของช่วงล่างเนี่ย ผมยอมรับเลยว่าผมชอบของ Mazda ตั้งแต่ Mazda สอง Mazda สาม นะครับหรือจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ เพราะว่า feel การเซตหรือว่าสไตล์ของแบรนด์เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างตรงกับผมไง นะครับ จะเน้นความหนึบความแน่นนะครับ แม้แต่รถปิกอัพเนี่ยยกสูงอย่างเงี้ยเนี่ยการเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนเนี่ย ค่อนข้างดีเลย คมดีนะครับ ทางด้านพวงมาลัยก็เช่นกัน นะครับ น้ำหนักไม่เยอะแต่คม เนี่ยดูระยะฟรีมีเล็กน้อยนะครับเนี่ย น้ำหนักพวงมาลัยก็ ไม่เบาและก็ไม่หนัก ถามในส่วนตัวผมผมมองว่ากำลังพอดี นะครับ ช่วงล่างดีเก็บเสียงโอเคเลยเนี่ยรถยกสูง นะครับ ขับเนี่ยลมแรงๆอย่างเงี้ยเนี่ย ยังขับยังคุยกันรู้เรื่องเลย เนี่ยอัตราเร่งจี๊ดมากเห็นป่ะ คือแบบว่าหลังติดเบาะอะครับ โอเค โดยรวมค่อนข้าง happy นะขับเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเลนดู เนี่ย มั่นใจได้เลย นะฮะ โอเค โดยรวมก็น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังสนใจรถ ปิกอัพยกสูงที่แบบว่าเฮ้ยหล่อแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยตัว Thunder เนี่ยน่าสนใจเพราะเพิ่งเปิดตัวเมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว นะครับผมเนี่ย โอเค ครับกับค่าตัวนะครับ บอกค่าตัวกันก่อนสำหรับ Mazda BT-50 Pro ตัว Thunder ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ขับสองเกียร์ออโต้เนี่ย ครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ก็ไปลองขับกันดูเช่นเคย อย่างที่บอกไปว่า เรามาดูกัน นะครับว่าเฮ้ย feel การขับขี่เป็นยังไงนะครับ มีอะไรมาแชร์มาพูดคุยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจจริงผมแนะนำว่าให้ไปลองขับเอง เพราะว่ามีอีกหลากหลายรุ่นเลยที่น่าสนใจ นะฮะ เนี่ย ถือว่าคล่องตัว ตัวถังใหญ่ด้วยนะครับ ห้องโดยสารค่อนข้างโปร่งเลย เบาะนั่งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นแบบ เบาะหนังแต่ ไม่มีปรับไฟฟ้านะ ยังเป็นมือหมดเลยนะครับ แอร์แบ็กมีสองลูกนะครับ มีแค่คู่หน้า อ่า แล้วก็ ระบบอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าเฮ้ย ถือว่าน้อยนะ ถ้าถามผมเทียบกับชาวบ้านน้อยนะ อาจจะด้วยราคาด้วยแล้วก็การทำตลาดด้วยนะครับ ก็ต้องรอกันอีกทีนึงว่าเฮ้ย The All New จะเป็นยังไงนะครับ จะน่าสนใจขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวมาว่าเริ่มทำแล้ว วางแผนทำแล้ว รถปิกอัพรุ่นใหม่ที่ อ่า co กับอีกบริษัทหนึ่ง บริษัทใหม่นะครับ จากแต่ก่อนเขา co กับ Ford ใช่ไหมครับ Mazda กับ Ford อ่านี่ก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปพัฒนากับอีกแบรนด์หนึ่งแล้วก็ต้องรอชมว่าจะออกมาแบบไหน นะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นกระบะที่ขับสนุกเลยเนี่ยดูการเข้าโค้งกันเลยคมมาก นะฮะอัตราเร่งยอดเยี่ยม นั่งสบายแต่ออปชั่นน้อยไปนิดนึงนะครับ ถ้าพูดตามตรง นี่เดี๋ยวดูการเก็บเสียงจากภายนอกอะไรอย่างเงี้ยจากพื้นถนนเนี่ยก็ใช้ได้เลย นะครับ เนี่ย ค่อนข้างชอบค่อนข้างชอบ ขับสนุก แม้จะไม่ได้มี paddle shift หรือจะไม่มีอะไรก็ตามนะครับ แต่ขับสนุกยอมรับขับสนุกเลย เดี๋ยวดู ในการเข้าโค้งเนี่ยโอเคเลยนะครับ ก็ เช่นเคยสำหรับคนที่เข้ามาชม Cokey P POV คลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ หรือถ้าชอบกดแชร์ให้เพื่อนๆดู หรือว่าจะไปแชร์ในกลุ่มอะไรก็ได้ หรือว่าจะมาคอมเมนต์ติชมกันนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ผมตอบทุกคอมเมนต์แหละ เพราะว่าจะได้พัฒนาช่องให้ตรง ผู้ชมนะครับนะตรงความต้องการกันก็อยากให้ได้ประโยชน์สูงสุด นะครับ ในการตัดสินใจต่างๆนะครับ ว่าจะเฮ้ยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ นะครับผม โอเค เดี๋ยวดูการเข้าโค้งเข้าโค้ง มั่นใจเลยแหละ นะครับฝากกันด้วยนะครับ ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ ก็เข้ามาชมก็ดีใจแล้วนะครับ หรือจะมาคอมเมนต์ติชมอะไรกันก็ยินดีน้อมรับทุกคำนะครับ อยากได้อยากชมอะไรแบบไหน หรืออยากชมรถยนต์รีวิวแบบไหน มาคอมเมนต์กันได้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ หามาให้ชมแน่นอนนะครับ บางคนชอบแบบ POV บอกเฮ้ยเหมือนต่างประเทศเหมือนอะไรใช่ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากต่างประเทศเลยคือแบบ อยากให้เวอร์ชั่นไทยมีนะก็เลยลองทำดูนะครับ ใครชอบก็ขอบคุณด้วยนะครับ ใครที่เวียนหัวขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่ากล้องติดหัวเป็น GoPro ไง แล้วผมใช้สายคาดหัวเนี่ยมันก็สายไปตามการขับขี่นะครับ ผมพยายามขับให้นิ่งที่สุดแล้วเนี่ย นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบ ใครชื่นชอบก็ขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอะไรยังไงจะเปลี่ยนแปลงยังไง มีรถยนต์รุ่นอะไรฝากด้วยนะครับ วันนี้ Cokey P ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีรถยนต์มาอัปเดตเพิ่มเติมเรื่อยๆแน่นอนสัญญา วันนี้ก็ขอตัวลาไปพร้อมกับ Mazda BT-50 Pro ตัว THUNDER ตัวนี้ นะครับ ขับสนุกจริงๆ อันนี้ขับสนุกจริงๆ แม้จะออปชั่นน้อยไปนิดนึง นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ